สวัสดีจ้า เจอกับจอย Channel เด้อจ้า มื้อนี้จอยสิมานำเสนอเมนูไก่ทอดเกลือจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมเมนูไก่ทอดเกลือ จอยก็ขอฝากให้ทุกคนซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งพร้อมเด้อจ้า เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้จอยได้เฮ็ดคลิปวิดีโอต่อๆ ไปนั่นเองเด้อจ้า เฮามาเบิ่งส่วนผสมของไก่ทอดเกลือเนาะจ้ะเนาะ ว่าสูตรจอย Channel นี่มีหยังแหน่ใส่หยังแหน่จ้ะ นี่เด้อจ้ะ ส่วนผสมของเขาก็บ่มีหยังหลายค่ะ มีแค่แป้งอย่างเดียวจ้ะ แป้งโกกิ แป้งทอดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิมีปีกไก่จ้า นี่เลยจ้ะ ปีกไก่ นี่คือจอยก็ได้ปีกไก่มา จอยก็เลยสิมาทำการแบบว่าเฮ็ดไก่ทอดเกลือเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้จอยก็ได้ตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำมันก็เดือดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาทำการทอดเนาะจ้ะเนาะ รอชมเด้อจ้าว่าไก่ทอดเกลือนี่ ผลหน้าตาออกมาสิเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ เนาะจ้ะเนาะ สิเป็นตากินบ่ รอชมเลยจ้า เลยจ้า เดี๋ยวเฮามาทำการทอดกันเลยจ้า แต่ต่อไปก่อนอื่นเฮาก็ต้องมาเอาปีกไก่เนาะจ้ะเนาะ ผสมลงไปกับแป้งจ้า นี่ ใส่ผสมลงไปเลยจ้า นี่จ้า แล้วก็เขย่าเขย่าจ้ะเนาะ เขย่า เขย่าเฮ็ดแบบเฮ็ดแป้งกับไก่ให้มันเข้ากันจ้า นี่ รอชมเด้อจ้า รอชมเด้อจ้า ไก่ทอดเกลือสูตรจอย Channel นี่สิเป็นตาแซ่บตานัวบ่ ลงไปเลยจ้า ทีนี้ นี่ทอด ทอดเลยจ้า จวดจ้าดจวดจ้าดจ้า ไก่ทอดเกลือเลยจ้าเด้อ มื้อนี้ เมนูไก่ทอดเกลือจ้า นี่ แค่เอาไก่กับแป้งผสมเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาทอดจ้า เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่แบบง่ายๆ อีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องใส่ส่วนผสมหยังหลายมากมายจ้ะ ช่วงแรกๆ นี่เฮาก็เร่งไฟจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพื่อความแบบให้มันฮ้อนๆ จ้ะ นี่ใส่ลงไปเลย ใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็มาไอ้นี่ คนเบิ่งเฮ็ดเบิ่งมันไอ้นี่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ทอดไปเรื่อยๆ จ้า ทอดไปเรื่อยๆ เลยจ้า นี่เด้อจ้า ตอนนี้ไก่ทอดเกลือก็ทอด ทำการทอดอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่ทอดไปเรื่อยๆ เลยจ้า นี่ทอดไปเรื่อยๆ เลยจ้า คือไก่ทอดเกลือสูตรจอย Channel นี่คือจอยสิเฮ็ดแบบว่า เอาไก่นี่ผสมกับแป้ง โดยที่ว่าแป้งนี่คือบ่ต้องผสมน้ำเลยจ้า บ่ต้องเอาไปผสมน้ำมันยากเนาะจ้ะเนาะ คือใส่แป้งแบบเป็นผงเป็นผงเลยจ้ะ แป้งโกกิแบบเป็นผงเป็นผงเลย แล้วก็เอาไก่นี่ลงไปชุบในแป้งจ้ะ ก็ทำการทอดจ้ะ ทอดไปเรื่อยๆ จ้ะ ไฟก็สิแฮงๆ จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ไฟนี่ มันจั่งสิได้สุกๆ แหน่จักหน่อยจ้ะ นี่เลยจ้ะ ตอนนี้ไก่ทอดเกลือก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า นี่เลยจ้ะ หลังจากที่ว่าเฮาแบบไก่มันเริ่มเหลืองนะ เฮาก็พยายามเบาแก๊สไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ไก่ทอดเกลือสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาก็มาตักใส่ตะแกรงเนาะจ้ะเนาะ เพื่อทำการแบบให้มันสะเด็ดน้ำมันนั่นเองจ้ะ นี่ เมนูนี้ก็แซ่บๆ เลยจ้า ไก่ทอดเกลือ นี่จ้ะ เดี๋ยวเฮาก็ทำการสะเด็ดน้ำมันไว้จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็สิมาทำการใส่ ต่อไปเฮาก็สิมาทำการใส่จานจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เมนูไก่ทอดเกลือสูตรจอย Channel เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้จ้ะ มีไก่ทอดเกลือก็ต้องมีน้ำจิ้มไก่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มไก่จ้า นี่ คู่กันเลยจ้า นี่คือเมนูไก่ทอดเกลือสูตรจอย Channel จ้า สุกเป็นที่เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินเลยจ้า เดี๋ยวคลิปนี้จอยก็เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ จอยก็ขอฝากให้ทุกคนซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้จอยได้เฮ็ดคลิปวิดีโอต่อๆ ไปนั่นเองเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า